45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชฎิลสามพี่น้อง พระบรมศาสดาได้ทรงจำพรรษาณป่าอิสิปตนมฤคทายวันนั้น ครั้นออกพรรษาแล้ว ในอรรถกถาแห่งหนึ่งแสดงว่า ได้เสด็จจาริกจากอิสิปตนมฤคทายวันในวันปาดิบทคือ วันแรม1 ค่ำ เสด็จย้อนไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งเป็นตำบลที่ตรัสรู้ มุ่งจะเสด็จไปโปรดชฎิล 1,000 คน ซึ่งตั้งสำนักอยู่ในตำบลนั้น ในระหว่างที่เสด็จออกจากอิสิปตนมฤคทายวัน ได้ประทับพักที่ร่มไม้ในแถวไร่ฝ้ายแห่งหนึ่ง ก็ได้ทรงพบกับ ภัททวัคคิยกุมาร มีจำนวน30 คน ซึ่งมาเที่ยวเล่นกันอยู่พร้อมกับภริยาของตน แต่สหายคนหนึ่งไม่มีภริยาก็นำเอาหญิงโสเภณีมา เมื่อเผลอหญิงโสเภณีก็ลักเอาห่อสิ่งของหนีไป ก็พากันเที่ยวตามหา มาพบพระศาสดากราบทูลถามว่าได้พบหญิงนั้นบ้างหรือไม่ พระองค์ตรัสถามเรื่อง กุมารเหล่านั้นก็กราบทูลเล่าถวายจนถึงเที่ยวตามหา พระพุทธเจ้าตรัสถามว่า จะแสวงหาสตรีดีหรือจะแสวงหาตนดี กุมารเหล่านั้นกราบทูลว่าแสวงหาตนดีกว่า พระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพพิกถาและอริยสัจ กุมารเหล่านั้นฟังแล้วก็ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้าก็ทรงประทานอนุญาตให้อุปสมบทแล้วส่งไปประกาศศาสนา ส่วนพระองค์เองก็เสด็จต่อไปจนถึงตำบลอุรุเวราที่ชฎิลทั้ง 1,000 คนนั้นอาศัยอยู่ ชฎิลเหล่านั้นมีหัวหน้าอยู่3 คน ชื่ออุรุเวนกัสสปะ คนหนึ่ง มีบริวาร500 คน ตั้งสำนักอยู่ตำบลหนึ่ง น้องคนที่สองชื่อว่าณทีกัสสปะ มีบริวาร300 คน ตั้งอาสมพำนักอยู่ถัดไปอีกแห่งหนึ่ง น้องคนสุดท้องชื่อว่าขยากัสสปะ มีบริวาร200 คน ตั้งสำนักอยู่แห่งหนึ่งในที่ถัดไป พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปยังสำนักของอุรุเวลกัสสปะก่อน ได้ตรัสขออาศัยพัก อุรุเวลกัสสปะก็ยอมให้พัก พระองค์ได้ทรงทรมานอุรุเวลกัสสปะนั้นด้วยวิธีต่างๆเพื่อให้อุรุเวลกัสสปะหายจากความสำคัญตนว่าเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นความสำคัญผิด ตามเรื่องแสดงว่าในตอนแรกพระพุทธเจ้าได้ทรงใช้วิธีอิทธิปาฏิหาริย์คือแสดงฤทธิ์ต่างๆอาเทศนาปาฏิหาริย์แสดงวิธีดักใจต่างๆจนอุรุเวลกัสสปะคลายจากความสำคัญผิดนั้นและทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้าก็ตรัสให้ไปบอกบริวารเสียก่อน อุรุเวลกัสสปะก็บอกบริวาร บริวารก็บอกว่าเห็นชอบ ก็พร้อมกันลอยเครื่องสำหรับชฎิล เช่นเครื่องที่ทำผมเป็นเชิงหาบคานซึ่งเป็นชฎิลบริขารลอยน้ำทิ้งเสียหมดแล้วก็ทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต ต่อมานาทีกัสสปะกับบริวารได้เห็นชฎิลบริขารของพี่ชายกับบริวารลอยน้ำมาก็คิดว่าจะเกิดอันตรายแก่พี่และคณะก็มาพร้อมกัน เห็นพี่และคณะอุปสมบทเป็นภิกษุก็พากันลอยบริขารชฎิลของตนทูลขออุปสมบท พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ฝ่ายขยากัสสปะและบริวารก็คงปฏิบัติเช่นเดียวกัน จึงเป็นอันว่าชฎิลรวม 1,000 คนซึ่งมีหัวหน้า3 คนก็ได้มาอุปสมบทเป็นภิกษุในพระพุทธศาสนา ก็มาถึงวาระที่พระพุทธเจ้าจะทรงแสดงอนุสาสนีปาฏิหาริย์คืออบรมสั่งสอนเพื่อให้ชฎิลเหล่านั้นได้บรรลุธรรมะสืบต่อไปจึงได้ทรงนำไปยังตำบลขยาศีสะใกล้แม่น้ำขยา แล้วก็ตรัสเทศนาที่พระคันธรจนาจารย์ได้ขนานนามว่าอาทิตตปริยายสูตรคือเป็นพระสูตรที่แสดงบรรยายถึงสิ่งที่เป็นของร้อน อาทิตตปริยายสูตร ในพระสูตรนี้ในตอนแรกพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อนสิ่งทั้งปวงคืออะไรบ้างก็ได้ทรงยกขึ้นแสดงเป็นหมวดหมวดดังต่อไปนี้ ตอนที่หนึ่ง หมวดที่หนึ่ง จักขุ รูปที่เห็นได้ด้วยจักษุ จักขุวิญญาณ วิญญาณคือความรู้สึกเห็นรูปทางจักษุ จักขุสัมผัส สัมผัสอาศัยจักษุ จักขุสัมผัสสชาเวทนา เวทนาที่เกิดจากสัมผัสอาศัยจักษุ หมวดที่สอง โสตะคือหู สัทธะคือเสียง โสตวิญญาณ วิญญาณอาศัยโสตะคือหู โสตสัมผัส สัมผัสอาศัยโสตะคือหู โสตสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดเพราะสัมผัสอาศัยโสตะคือหู หมวดที่สาม คานะคือจมูก คันทะคือกลิ่น คานะวิญญาณ วิญญาณอาศัยจมูก คานะสัมผัส สัมผัสอาศัยจมูก คานะสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยจมูก หมวดที่สี่ ชิวหาคือลิ้น รสะคือรส ชิวหาวิญญาณ วิญญาณอาศัยลิ้น ชิวหาสัมผัส สัมผัสอาศัยลิ้น ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยลิ้น หมวดที่ห้า กายะคือกาย โผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้อง กายวิญญาณ วิญญาณอาศัยกาย กายสัมผัส สัมผัสอาศัยกาย กายสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยกาย หมวดที่หก มโนหรือมนะคือใจ ธรรมะคือเรื่อง มโนวิญญาณ มโนอาศัยมนะคือใจ มโนสัมผัส สัมผัสอาศัยมนะคือใจ มโนสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยมนะคือใจ เหล่านี้เป็นของร้อน ตอนที่สอง ได้ทรงแสดงว่าร้อนเพราะอะไร อะไรมาเผาให้ไหม้ให้ร้อน ก็ทรงชี้ว่าสิ่งทั้งปวงนี้ร้อนเพราะไฟคือราคะ ความติด ความยินดี ความกำหนัด ร้อนเพราะไฟคือโทสะ ความโกรธแค้นขัดเคือง ร้อนเพราะไฟคือโมหะ ความหลง ร้อนเพราะความเกิดร้อน เพราะความแก่ ร้อนเพราะความตาย ร้อนเพราะโศกะคือความแห้งใจ ปริเทวะ ความร่ำไรรำพัน หรือความระทมใจ ทุกขะ ความเจ็บไข้ หรือความทุกข์กาย โทมนัส ความทุกข์ใจ อุปายาสะ ความคับแค้นใจ ฉะนั้นจึงได้ตรัสว่าเป็นของร้อน ตอนที่สาม ได้ทรงแสดงผลของความรู้ความเห็นต่อไปว่า เมื่ออริยสาวกคือผู้ฟังซึ่งเป็นผู้ประเสริฐได้สดับแล้วอย่างนี้ คือว่าได้มีความรู้ความเห็นอย่างนี้ ย่อมหน่ายในสิ่งทั้งปวงนั้น เมื่อหน่ายก็สิ้นกำหนัด เมื่อสิ้นกำหนัดก็วิมุตติคือหลุดพ้น เมื่อวิมุตติคือหลุดพ้นก็มีญาณทัศนะคือความรู้ความเห็นว่าพ้นแล้ว และย่อมรู้ว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำแล้ว ไม่มีกิจอื่นที่พึงทำเพื่อความเป็นเช่นนี้อีก ท่านแสดงไว้ว่า เมื่อภิกษุทั้ง 1,000 รูปนั้นได้สดับพระธรรมเทศนานี้ ก็มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย เป็นพระอรหันต์ทั้ง 1,000 รูป ในพระสูตรนี้ได้จำแนกแสดงส่วนต่างๆภายในกายนี้ให้ละเอียดมากขึ้นอีก ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรและในอนัตตลักขณสูตรที่แสดงแก่พระปัญจวัคคีย์ได้ยกเบญจขันธ์ขึ้นแสดงคือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ยังไม่ได้จำแนกถึงวิถีคือทางที่เกิดขึ้นตามลำดับ ในพระสูตรนี้ได้แสดงความเกิดขึ้นแห่งเบญจขันธ์เหล่านั้นแต่แสดงถึงเพียงเวทนา เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นก็ควรทำความเข้าใจในเรื่องนี้ก่อน มติทางพระพุทธศาสนานั้นตามที่พิจารณาจากพระสูตรต่างๆพอสรุปลงได้ว่า แสดงบุคคลว่าประกอบด้วยกายส่วนหนึ่งจิตส่วนหนึ่ง กายก็หมายถึงรูปกายจิตก็หมายถึงธรรมชาติชนิดหนึ่งซึ่งมีหน้าที่คิดนึกและมีหน้าที่รู้เพราะเป็นธาตุรู้ การแสดงปฏิบัติธรรมโดยตรงก็มุ่งอบรมจิตเป็นประการสำคัญ แม้พระบรมศาสดาเองเมื่อเป็นพระโพธิสัตว์เมื่อทรงพบทางที่ถูกต้องก็หมายความว่าได้ทรงพบทางปฏิบัติจิต จึงได้ทรงเริ่มปฏิบัติอบรมจิต ในที่สุดก็ได้ตรัสรู้ธรรมะเพราะฉะนั้นเรื่องจิตจึงเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าจิตตามทางพระพุทธศาสนานั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นกายหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของกายคือว่าจิตไม่ใช่รูปดังมีในพระพุทธภาษิตที่แสดงว่าอสรีระไม่มีสรีระคือไม่มีรูปร่างแต่ว่าคุหาสยะมีคูหาอันหมายถึงกายอันเป็นที่อาศัยเมื่อบุคคลมีจิตและกายประกอบกันอยู่ชีวิตจึงดำเนินอยู่เป็นไปอยู่แต่ว่าเมื่อจิตพรากออกไปจากกายหรือว่ากายแตกสลายเป็นที่อาศัยอยู่ของจิตไม่ได้ชีวะก็สิ้นไป สำหรับเรื่องจิตนี้จะพึงพิสูจน์ได้ตามที่แสดงไว้ทางพระพุทธศาสนาอย่างไรนั้นจะขอยกไว้ก่อนจะย้อนกล่าวถึงวิถีจิตต่อไป จิต แม้มีหน้าที่คิดมีหน้าที่รู้เป็นธาตุรู้ดังกล่าวก็จริงแต่การที่จะออกมารู้อะไรได้นั้นจำต้องอาศัยกาย คือรู้ได้ทางอายตนะหรือทางทวาร กล่าวคือต้องอาศัยออกมารู้รูปทางจักขุประสาทคือตารู้เสียงทางโสตประสาทคือหูรู้กลิ่นทางฆานะประสาทคือจมูก รู้รสทางชิวหาประสาทคือลิ้นรู้โผฏฐัพพะคือสิ่งที่กายถูกต้องทางกายประสาทคือกายรู้ธรรมะคือเรื่องทางมนะที่แปลว่าใจ เพราะฉะนั้นจักขุ ตา โสตะ หู ฆานะ จมูก ชิวหา ลิ้น กายะ กาย มนะ ใจ จึงเป็นทวาร คือเป็นประตูสำหรับที่จะให้จิตรู้รูป รู้เสียง เป็นต้นดังกล่าวมานั้น ถ้าไม่มีทางทั้งหกนี้ จิตก็เหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่ไม่มีประตูหน้าต่าง ออกมารู้อะไรไม่ได้ ทางรู้ของจิตทั้งหกดังกล่าวมานั้น สำหรับจักขุประสาท โสตประสาท ฆานประสาท ชิวหาประสาท กายประสาท ก็เป็นที่เข้าใจได้ง่าย แต่มนะคือทางที่หกนี้ควรทำความเข้าใจเป็นพิเศษ มนะแปลกันว่าใจ แต่ตามศัพท์แปลว่ารู้ มีหน้าที่สำหรับรู้ธรรมะ ธรรมะในที่นี้หมายความว่าเรื่อง คือเรื่องรูป เรื่องเสียง เรื่องกลิ่น เรื่องรส เรื่องโผฏฐัพพะ ที่ได้ประสบพบผ่านมาแล้วในอดีต แต่ก็มานึกถึงในปัจจุบัน ความนึกถึงในเรื่องในอดีตดังกล่าวนั้น ไม่ได้อาศัยหูตาเดี๋ยวนั้น แต่คราวนี้มานึกได้ด้วยอะไร สมมติว่าไปเห็นรูปได้ยินเสียงมาเมื่อเช้านี้ แต่ว่ามานั่งนึกถึงอยู่เดี๋ยวนี้ นึกถึงรูป นึกถึงเสียงนั้น นึกถึงด้วยอะไร เพราะไม่ได้อาศัยตา ไม่ได้อาศัยหู เมื่อเช้านี้ต่างหาก ต้องอาศัยตา อาศัยหู แต่ว่าการที่มานั่งนึกถึงเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องใช้ตา ไม่ต้องใช้หู คราวนี้ใช้อะไร อันนี้ท่านจึงแสดงทางที่หกคือ มนะ นึกถึงได้ด้วยมนะที่แปลว่าใจ หรือแปลว่ารู้ และธรรมะในที่นี้หมายถึงเรื่องอดีตต่างๆ ดังกล่าวมานั้น เพราะฉะนั้นทางพระพุทธศาสนาจึงแสดงทวารซึ่งเป็นทางที่หกคือมนะ แต่ก็ไม่เรียกว่าประสาทมนะตามที่อธิบายมานี้ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสได้ทรงสันนิษฐานว่าได้แก่มันสมอง มนะคือทางที่หกนี้ยังมีหน้าที่พิเศษอย่างหนึ่งที่แสดงไว้ในอรรถกถาอภิธรรม คือในขั้นบาลีนั้นได้แสดงว่า จักขุคือตา รูปะคือรูป กระทบกันก็เกิดจักขุวิญญาณ วิญญาณอาศัยจักษุคือตา วิญญาณในที่นี้ก็อธิบายว่าความรู้สึกเห็นรูป โสตะคือหู สัททะคือเสียง กระทบกันก็เกิดโสตวิญญาณ ความรู้สึกได้ยินเสียง ฆานะคือจมูก คันทะคือกลิ่น กระทบกันก็เกิดฆานวิญญาณ ความรู้สึกสูดกลิ่น หรือได้กลิ่น ชิวหาคือลิ้น รสะคือรสกระทบกันก็เกิดชิวหาวิญญาณความรู้สึกได้รสทางลิ้น กายกับโผฏฐัพพะกระทบกันก็เกิดกายวิญญาณความรู้สึกทางกาย มนะกับธรรมะกระทบกันก็เกิดเป็นมโนวิญญาณความรู้สึกทางมนะคือใจ ในบาลีแสดงอย่างนี้ดังบาลีในพระสูตรนี้คือวิญญาณมาเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อมีวิญญาณแล้วก็ต้องมีสัมผัสอันดับสอง สัมผัสแปลว่าความกระทบกันก็มีหกเช่นเดียวกันแต่มีอธิบายว่าที่ชื่อว่าสัมผัสนั้นได้แก่ความประชุมกันของจักษุและรูป และจักขุวิญญาณจึงจะเรียกว่าจักขุสัมผัส ความประชุมของโสตะหูสัททะเสียงและโสตวิญญาณจึงจะเรียกว่าโสตสัมผัส ความประชุมกันของฆานะจมูกคันธะกลิ่นและฆานวิญญาณจึงจะเป็นฆานสัมผัส ความประชุมกันของชิวหารสะและชิวหาวิญญาณจึงจะเป็นชิวหาสัมผัส ความประชุมกันของกายโผฏฐัพพะและกายวิญญาณจึงกลายเป็นกายสัมผัส ความประชุมกันของมนะธรรมะและมโนวิญญาณจึงจะเป็นมโนสัมผัส อันดับสามก็เป็นเวทนา คือเมื่อเป็นสัมผัสแล้วก็เป็นเวทนา คือความเสวยอารมณ์เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างไม่เป็นทุกข์บ้างไม่เป็นสุขบ้าง เวทนาก็มีหกสืบไปจากสัมผัสเรียกว่าจักขุสัมผัสสชาเวทนาเวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยจักษุ โสตสัมผัสสชาเวทนาเวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยโสตะฆานสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยฆานะ ชิวหาสัมผัสสชาเวทนาเวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยชิวหา กายสัมผัสสชาเวทนา เวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยกาย มโนสัมผัสสชาเวทนาเวทนาเกิดจากสัมผัสอาศัยมนะ อันดับที่สี่ก็คือสัญญา ความจำได้หมายรู้ก็นับเป็นหกคือรูปสัญญาความจำหมายในรูปสัททสัญญาความจำหมายในเสียง คันธสัญญาความจำหมายในกลิ่น รสสัญญาความจำหมายในรสโผฏฐัพพสัญญาความจำหมายในโผฏฐัพพะ ธรรมสัญญาความจำหมายในเรื่อง อันดับห้าก็เป็นสังขาร คือความคิดปรุงหรือความปรุงคิดไปตามสัญญาเป็นกุศลคือเป็นส่วนดีบ้างเป็นอกุศลคือเป็นส่วนไม่ดีบ้างเป็นอัพยากฤตคือเป็นส่วนกลางๆบ้าง เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วิญญาณสัมผัสเวทนาสัญญาสังขารนี้รวมเรียกว่านามธรรม คือเป็นส่วนนาม นามแปลว่าน้อม หมายความว่าเป็นอาการที่จิตน้อมออกไปรู้อะไรต่างๆอาศัยกายคืออาศัยทวารหกดังกล่าวมานั้น เมื่อจิตน้อมออกไปรู้ขั้นแรกก็เป็นวิญญาณรู้ขั้นที่สองก็เป็นสัมผัส รู้ขั้นที่สามก็เป็นเวทนา รู้ขั้นที่สี่ก็เป็นสัญญา รู้ขั้นที่ห้าก็เป็นสังขาร แต่ว่าในเบญจขันธ์ขันธ์ห้านั้นนับเพียงสี่คือว่าสัมผัสไม่นับยกออกเสียและนับรูปเข้าเป็นที่หนึ่งคือรูปกายแล้วก็เอาวิญญาณไปไว้ท้ายคือเรียงเสียใหม่ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ว่าเมื่อกล่าวโดยลำดับที่เกิดวิญญาณต้องมาก่อนเป็นวิญญาณเวทนาสัญญาสังขาร ทำไมท่านจึงเอาเรียงไว้ท้ายก็เพื่อให้เป็นวงกลมเพราะอาการที่จิตน้อมไปรู้ที่เรียกว่านามนั้น รู้ขั้นที่หนึ่งเป็นวิญญาณสัมผัสไม่นับขั้นที่สองก็เป็นเวทนาขั้นที่สามเป็นสัญญาขั้นที่สี่เป็นสังขาร คือความคิดปรุงหรือความปรุงคิด เมื่อคิดปรุงไปก็รู้ไปด้วยรู้ที่เกิดขึ้นควบคู่กันไปกับความคิดนั้นก็ย้อนมาเป็นวิญญาณอีกแล้วก็มาเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารแล้วก็ย้อนมาเป็นวิญญาณเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารไปใหม่เป็นวงกลม เพราะฉะนั้นปัญจขันธ์ก็คือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจึงมีทางเกิดดังกล่าวมานี้แล้วเมื่อย่นย่อลงไปก็เป็นสองก็คือรูปอย่างหนึ่งนามอย่างหนึ่ง รูปก็เป็นรูปกายเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เป็นนามกายแต่มักเรียกสั้นๆกันว่านามรูปเรียกว่านามเพราะเป็นอาการที่น้อมไปรู้ของจิตดังบรรยายมาแล้ว วิถีจิต คือทางดำเนินของจิตที่ปรากฏเป็นนามธรรม อาศัยรูปธรรมคือจิตอาศัยรูปแสดงอาการเป็นนามน้อมออกมารู้รูปรู้เสียง ที่แรกก็น้อมออกมาเป็นวิญญาณเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วนกลับไปใหม่เป็นวงกลม จะอธิบายเกี่ยวแก่มนะต่อไปได้กล่าวถึงอายตนะภายในหรือทวารทั้งหกคู่กับอายตนะภายนอกหกแล้วและได้กล่าวนามธรรมซึ่งเป็นวิถีจิตสืบไปจากนั้น นั้นเป็นการแสดงอธิบายตามพระบาลี แต่ในอรรถกถาพระอภิธรรมได้อธิบายพิเศษเกี่ยวกับมนะซึ่งก็ได้อ้างแต่ยังไม่ได้อธิบายจึงจะมาจับอธิบายในตอนนี้ โปรดติดตามรับฟัง 45 พรรษาของพระพุทธเจ้า พระนิพนธ์ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกได้ใหม่ในตอนต่อไป